เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณนุครับคุณผู้ฟัง เรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นกับตัวคุณนุเองแล้วก็เพื่อนสนิทที่ชื่อว่าคุณกรณ์ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นจากบริษัทคุณนุที่จัดเลี้ยงฉลองยอดขายถึงเป้า ซึ่งมันก็ตามปกติของงานเลี้ยงแหละครับมันต้องมีการดื่มเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว และไอ้การดื่มงานเลี้ยงแบบนี้เนี่ยแหละมันค่อนข้างที่จะถูกโฉลกถูกใจกับคุณกรณ์เป็นพิเศษคุณกรณ์เขาเป็นคนชอบดื่มอยู่แล้วครับพองานเริ่มคุณกรณ์ก็จัดการดื่มอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งตัวเขาเองเมาแต่ว่าตัวคุณนุเองไม่ได้ดื่มอะไรเยอะนะครับดื่มพอเป็นพิธีเฉยๆจนกระทั่งเมื่อเวลาหลังเลิกงานหลังจากงานเลี้ยงจบลงคุณนุก็เห็นคุณกรณ์เริ่มฟุบลงกับโต๊ะเหมือนกับว่าเขาจะไม่ไหวแล้วคุณนุก็เลยตัดสินใจบอกคุณกรณ์ว่าให้เขาจอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้ที่ออฟฟิศและเดี๋ยวตัวเขาเองเนี่ยจะขับรถไปส่งที่บ้าน คุณนุเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้เพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านคนเดียวครับยิ่งเป็นการขี่กลับในสภาพที่เมาแบบหัวลาน้ำแบบนี้แน่นอนถ้ากลับตอนนี้ไม่ถึงบ้านอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างที่คุณนุเขาขับรถไปจนถึงใกล้บ้านคุณกรณ์คุณกรณ์เองที่นั่งอยู่ในรถก็เริ่มลุกขึ้นมานั่งแล้วก็ชี้ไปที่ด้านหน้าสภาพตอนนั้นของเขาคือเริ่มจะส่างเมาขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับคุณผู้ฟังคุณกรณ์เขาชี้ไปที่สะพานลอยด้านหน้าแล้วก็เล่าให้คุณนุฟัง ว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนตอนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ในขณะที่ขี่รถอยู่บนถนนรถบนถนนก็เริ่มชะลอตัวแล้วก็รถติดในเวลาต่อมาในตอนนั้นตัวเขาเองก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิด เพราะว่าปกติแล้วคุณกรณ์จะขี่รถผ่านถนนเส้นนี้ทุกวันและปกติถนนมันก็จะไม่ได้มีรถเยอะขนาดนี้ จนกระทั่งตัวเขาขี่รถไปถึงจุดจุดหนึ่งคุณกรณ์เขาเห็นว่ามีรถสิบล้อคันหนึ่งจอดขวางอยู่กลางถนน และข้างๆรถสิบล้อก็มีผ้าขาวคลุมอยู่สองจุด ซึ่งไอรายละเอียดตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเดาเลยครับคุณผู้ฟังใต้ผ้าขาวที่คลุมอยู่บนถนนมันต้องเป็นร่างคนอย่างแน่นอน ในตอนแรกคุณกรณ์เขาก็คิดนะครับว่ามันอาจจะเป็นอุบัติเหตุจากการที่รถชนกันนั่นแหละแต่พอผ่านไปไม่กี่วันตัวเขาก็ได้ยินข่าว ข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุบนถนนเส้นนั้นที่เขาขี่รถผ่าน ซึ่งไอ้ข่าวที่ว่านี้มันก็บอกรายละเอียดทุกอย่างว่าไอ้อุบัติเหตุที่คุณกรณ์เห็นมันไม่ใช่รถชน แต่มันเป็นการจงใจทำให้เกิดเหตุนั่นก็คือมีสองแม่ลูกคู่หนึ่งตัดสินใจกระโดดลงมาจากสะพานลอยเพื่อปลิดชีวิตตัวเอง โดยที่แม่เนี่ยพาลูกสาวมายืนรอให้รถบรรทุกขับผ่านเหมือนกับว่าทั้งสองคนไปยืนอยู่บนสะพานลอยครับคุณผู้ฟังแล้วก็รอจังหวะให้รถใหญ่ขับผ่านใต้สะพานลอยก่อนที่เขาจะเมคชัวร์เอาหัวพุ่งเหลาลงมาจากสะพาน เขาคงคิดละมั้งครับหนึ่งเลยก็คือถ้าตกจากที่สูงแล้วไม่เสียไอ้รถใหญ่ที่ขับมาใกล้จนถึงสะพานลอยนั่นแหละมันจะเป็นการตอกย้ำให้การตั้งใจปลิดชีวิตของเธอทั้งสองคนลุล่วงตามเป้าหมาย ในตอนที่คุณนุฟังเรื่องที่คุณกรณ์เล่าให้ฟังบนรถ ในตอนแรกเขาก็คิดว่าคุณกรณ์โม้นะครับ หรือไม่ก็เขาเมาไปแล้ว เพราะว่าปกติแล้วด้วยนิสัยของคุณกรณ์เองเขาเป็นคนขี้เล่นขี้อำอยู่แล้ว ยิ่งเวลาเขาเมาด้วยยิ่งแล้วใหญ่ คือคุณกรณ์เขาจะพูดจาไปเรื่อยเลยครับ คุณนุในวันนั้นก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก ขับรถต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเห็นสะพานลอยต้นเหตุอยู่ไม่ไกล ก่อนที่คุณกรณ์เขาจะบอกให้คุณนุจอดรถ ซึ่งทันทีที่คุณนุได้ยินคำสั่งจากเพื่อนตัวเขาก็เบรกรถทันที ในตอนนั้นเขาไม่ได้คิดอะไรนะครับ เขาคิดว่าคุณกรณ์น่าจะเห็นอะไรสักอย่าง หรือไม่ก็ต้องมีอะไรสักอย่าง เพราะว่าจู่ๆก็พูดขึ้นมาเสียงดังว่าจอดก่อนจอดก่อน ซึ่งทันทีที่รถจอดสนิท คุณกรณ์ก็เดินลงจากรถแล้วก็วิ่งขึ้นไปบนสะพาน ในตอนนั้นคุณนุเองก็ลังเลอยู่นิดนึง ท้ายที่สุดตัวเขาก็ต้องดับเครื่องยนต์แล้วก็วิ่งตามคุณกรณ์ขึ้นไป ในใจตอนนั้นคุณนุเขาก็คิดนะครับ เขากลัวว่าคุณกรณ์จะเล่นอะไรแผลงๆหรือเปล่า และมันก็เป็นไปตามคาดจริงๆ เพราะว่าทันทีที่คุณกรณ์เดินขึ้นไปถึงกลางสะพาน คุณกรณ์ก็เริ่มเล่าเรื่องที่เขาเคยได้ยินจากคนในหมู่บ้านที่พูดเกี่ยวกับวิญญาณสองแม่ลูกบนสะพานลอยให้ฟัง คุณกรณ์เขาบอกว่าในหมู่บ้านเขาจะมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่คนหนึ่ง วินคนนั้นเนี่ยหลังจากรับส่งผู้โดยสารเสร็จในช่วงดึก ตัวเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านสะพานลอยสะพานนี้ และบังเอิญมองขึ้นไปเห็นสองแม่ลูกยืนอยู่ตรงขอบสะพานพอดี ท่าทางของคนสองคนบนสะพานมันดูแปลกๆ เหมือนกับว่ากำลังตั้งท่าจะกระโดดลงมา วินมอเตอร์ไซค์คนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้ข่าวนะครับ เขาตกใจจึงรีบจอดรถ ก่อนที่จะรีบวิ่งขึ้นไปบนสะพานเพื่อห้าม แต่ทันทีที่วินคนนั้นวิ่งไปถึงบนสะพาน เขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจูงมือเด็ก แล้วก็กำลังจะก้าวเท้าลงจากขอบสะพานไปจริงๆ พี่วินคนนั้นเขาไม่รอช้า เขาวิ่งตัวเข้าไปกระชากมือของผู้หญิงคนนั้น แต่ทันใดนั้นร่างของผู้หญิงผู้เป็นแม่ก็หันหน้ากลับมามองพี่วินด้วยสายตาที่แข็งทื่อ ก่อนที่จะตะคอกใส่พี่วินคนนั้น ว่าไม่ใช่เรื่องของมึง
ว่าไม่ใช่เรื่องของมึง
ไอตอนที่เธอหันหน้ามาพูดเนี่ย พี่วินคนนั้นเขาก็ถึงกับชะงักแล้วก็ถอยหลังออกมา ยังไม่ทันจะได้ตั้งตัวดีๆเลย สองแม่ลูกตรงหน้าก็ทิ้งตัวโหม่งโลกลงไปต่อหน้าต่อตาพี่เขา ซึ่งมันก็แปลกนะครับ และด้วยความตกใจของพี่เขานั่นแหละ เขาร้องตะโกนโวยวายแล้วก็รีบวิ่งไปดูที่ขอบสะพาน รีบชะโงกหน้าลงไปมองด้านล่างสะพาน โดยทันทีที่พี่เขาชะโงกหน้าลงไปดู ปรากฏว่าที่พื้นใต้สะพานมันไม่มีอะไรเลย ไม่มีร่างของใครอยู่ตรงนั้นสักคน ไม่มีร่างของผู้หญิงที่เป็นแม่กับเด็กผู้หญิงคนนั้นที่ท่าทางน่าจะเป็นลูก เท่านั้นแหละครับ พี่วินเขาก็หน้าเสียใหญ่ เขารู้ได้ในทันทีว่าเขาโดนผีหลอก และในระหว่างที่คุณกรณ์เขาเล่าให้คุณนุฟัง คุณนุเขาก็สังเกตเห็นนะ ว่าที่กลางสะพานตรงพื้นมันมีคนเอาทั้งผลไม้ เอาทั้งนมมาตั้งวางเอาไว้ พร้อมกับมีก้านธูปด้วย เป็นก้านธูปสีแดงที่ไหม้จนหมดแล้วประมาณ สองสาม ดอก ซึ่งพอคุณนุเขาเห็นแบบนั้นนั่นแหละครับคุณผู้ฟัง เขาก็รู้ได้ในทันทีว่าเรื่องที่คุณกรณ์เล่าให้ฟังเขาพูดเรื่องจริงนี่นา เขาไม่ได้โม้ ถึงเขาจะเมาแต่วันนี้เขาพูดเรื่องจริง ก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นคุณกรณ์เขาจะเดินมุ่งตรงไปยังเครื่องเซ่นที่ผมบอกก่อนหน้านี้พร้อมกับพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเมาๆว่ามาแดกอะไรตรงนี้วะก่อนที่เขาจะใช้เท้าเตะเครื่องเซ่นตรงนั้นกระจุยกระจายเต็มสะพานลอยไปหมดเลย คุณนุที่ยืนมองแบบนั้นเขาก็ตกใจจนหน้าเสียเขาตะโกนถามเพื่อนไปนะครับว่าทำไมทำแบบนั้น อย่างน้อยที่สุดถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ให้เกียรติคนตายหน่อยแต่ด้วยความเมาของคุณกรณ์นั่นแหละครับคุณกรณ์เขาก็เลยยิ้มยิ้มกลับมาพร้อมกับพูดจาคำว่าขอโทษโดยที่ไม่ได้มีน้ำเสียงถึงความสำนึกอะไรเลย คุณนุเองที่เห็นท่าไม่ดีแบบนั้นเขาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปชาร์จเพื่อนแล้วก็ล็อกคอเพื่อนพยายามประคองเพื่อนเดินลงมาจากสะพานลอยแล้วก็จับเขายัดขึ้นรถไปพร้อมกับสตาร์ทรถแล้วก็ขับรถมุ่งตรงไปส่งคุณกรณ์ที่บ้านทันที ในเช้าวันต่อมาที่มันเป็นวันทำงานครับคุณนุก็ไปเจอคุณกรณ์ที่ออฟฟิศซึ่งทันทีที่ทั้งสองคนเขาเห็นหน้ากันคุณกรณ์เขาก็ถามเลยถามประมาณกึ่งจริงกึ่งเล่นนะสีหน้าปกติเลยคุณกรณ์เขาถามว่าเมื่อคืนกลับไปเจออะไรหรือเปล่าคุณนุเองก็ตอบกลับไปปกติเหมือนกันว่าไม่เจอทุกอย่างปกติดีหมด ด้วยความคึกคะนองหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับคุณผู้ฟังคุณนุเขาบอกผมนะว่าเขาเองก็จำไม่ได้ว่าบทสนทนาหลังจากนั้นเขาคุยอะไรกันประมาณว่าทั้งสองคนเขาท้ากันและกันนั่นแหละจนท้ายที่สุดทั้งสองคนเขาก็เลยลงความเห็นถ้ามันมีจริงหรือว่าไม่มีจริงเดี๋ยวคืนนี้ไปเจอกันที่เดิมแล้วกันเหมือนกับคุณกรณ์เองเขาก็ไม่ยอมแพ้ครับ เขาท้าทายกลับจนคุณนุเองต้องกลับไปที่สะพานลอยแห่งนั้นอีกครั้งหนึ่งเป็นเพื่อนคุณกรณ์ แล้วไอ้เย็นวันเดียวกันนั้นนั่นแหละไอ้ตอนที่ทั้งสองคนกลับไปที่สะพานลอยขาไปนะทุกอย่างมันก็ปกติดีครับคุณผู้ฟังไม่มีอะไรเลยกลับกันก็คือไอ้ตรงจุดเครื่องเซ่นบนสะพานลอยที่เมื่อวานคุณกรณ์เขาเตะจนกระจุยกระจายวันนี้มันมีคนเอาของมาไหว้อีกแล้วมีดอกไม้มีดอกบัวมีขนมมีนมเหมือนกับว่าเขาเอามาเซ่นไหว้ดวงวิญญาณที่เสียชีวิตที่สะพานลอยนั่นแหละ ซึ่งไอ้วันนี้คุณกรณ์กับคุณนุเขาไม่ได้ทำอะไรกับเครื่องเซ่นนะครับหนึ่งเลยก็คือไม่ได้เมาสองเลยก็คือแค่มายืนพิสูจน์เฉยๆเหมือนกับว่าท้ากันแล้วคุณกรณ์เขาไม่ยอมรับละมั้งครับว่าเมื่อวานเขาเองเป็นคนเตะเครื่องเซ่นกระจุยพอมาวันนี้คุณกรณ์เขาก็เลยเห็นว่าไอ้รอยกระจุยกระจายน่ะ มันเป็นรอยฝีมือรองเท้าของเขาเองที่เขาเตะเครื่องเซ่นเมื่อวานตอนเขาเมา ซึ่งหลังจากที่คุณนุพาคุณกรณ์ขึ้นไปบนสะพานลอยเหมือนเดิมแล้วมันไม่เจออะไรทั้งสองคนก็เลยกลับบ้านโดยก่อนกลับเนี่ยคุณนุก็ไปส่งคุณกรณ์ที่บ้านนะครับแล้วก็ไปเอาของอะไรสักอย่างเหมือนกับว่าเป็นไฟล์งานประชุมที่จะต้องเอามาใช้ประชุมในวันพรุ่งนี้นั่นแหละไอ้ตอนขาไปเนี่ยไม่เจอแต่ขากลับเจอเฉย คือในตอนที่คุณนุขับรถออกมาจากบ้านคุณกรณ์ขณะเดียวกันกับที่รถยนต์ของคุณนุขับเข้าใกล้สะพานลอยสะพานนั้นเรื่อยๆช่วงนั้นฟ้ามันยังไม่ได้มืดสนิทนะครับ คุณนุเขาเหลือบมองขึ้นไปด้านบน แล้วก็สังเกตเห็นเงาบางอย่างยืนอยู่ตรงกลางสะพานเลย ตรงจุดที่มันเป็นเครื่องเส้นตรงนั้นนั่นแหละ ในตอนแรกคุณนุเองก็มองไม่ชัดนักนะครับ เขาคิดว่าอาจจะเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละ เป็นคนที่เดินขึ้นสะพานลอยแล้วก็เดินผ่านไปผ่านมาเฉยๆ แต่เมื่อรถยนต์ของเขาขยับเข้าใกล้สะพานลอยมากขึ้น เงาที่ว่านั้นก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เงาดำๆบนสะพานลอยจะกระโดดลงมาต่อหน้าต่อตาคุณนุ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือไอ้จังหวะที่เงากระโดดลงมา มันพอดีกับตำแหน่งที่รถยนต์ของคุณนุกำลังจะขับผ่านใต้สะพานลอยพอดี เหมือนกับว่าโดดลงมาแล้วก็มาโดดลงหลังคารถคุณนุนั่นแหละ เพราะว่าไอ้จังหวะที่คุณนุกำลังขับผ่านสะพานลอยครับ ที่หลังคารถยนต์ของเขามันมีเสียงดังลั่น เหมือนกับว่ามันมีของหนักๆตกลงมาใส่หลังคารถ คุณนุเองที่ได้ยินแล้วก็ตกใจสุดๆก็เลยรีบจอดข้างทาง รีบเปิดประตูรถลงมาดูหลังคาตัวเองทันที ซึ่งมันก็น่าแปลก ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันมีเสียงดังลั่นที่หลังคารถ และตัวเขาเองที่กำลังขับอยู่ก็ได้รับถึงแรงสั่นสะเทือน แต่พอเปิดประตูออกมาดูหลังคามันกลับไม่มีอะไรเลย มีแต่รอยขี้นกธรรมดา หลังคาไม่ได้ยุบ ไม่ได้บุบ แล้วก็ไม่ได้มีร่องรอยของแข็งอะไรที่ตกลงมาใส่หลังคาเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นครับคุณผู้ฟัง คุณนุเขาบอกว่าชีวิตของเขาก็เริ่มเจอเข้ากับเรื่องราวแปลกๆที่อธิบายไม่ได้ อย่างเช่นตอนที่เขาจอดรถติดไฟแดง คุณนุมักจะได้ยินเสียงคล้ายคนเคาะอยู่บนหลังคา เสียงนั้นเนี่ยมันดังชัดเจนจนบางครั้งเขาต้องเปิดประตูลงไปดูเลย และคุณนุเองเขาก็มั่นใจนะครับว่าเสียงที่เขาได้ยินมันไม่ได้ดังมาจากเครื่องยนต์แน่ๆ มีอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันในตอนที่คุณนุขับรถใกล้จะถึงบ้านตัวเอง ในขณะที่เขากำลังชะลอรถเพื่อเลี้ยวเข้าซอย ตัวเขาดันเหลือบไปเห็นมุมด้านบนของกระจกหน้ารถ มันมีใบหน้าของคนโผล่ออกมาจากขอบกระจก มันเหมือนมีหัวคนห้อยลงมาจากหลังคารถ และด้วยความที่คุณนุเองเลี้ยวโค้งด้วยความเร็ว คุณนุเขาก็เลยไม่ทันได้เห็นรายละเอียด ว่าไอ้หัวที่เห็นเมื่อกี้เป็นหัวผู้หญิงหรือหัวผู้ชาย ถ้าพูดได้ถูกก็คือมันเห็นไม่ชัดนั่นแหละครับคุณผู้ฟัง เห็นว่าเป็นรูปร่างของหัวคน แต่ว่ามองดีเทลอะไรไม่ค่อยออก เห็นเฉพาะแค่ส่วนหน้าผากกับจมูกเท่านั้น แล้วก็เห็นแค่แวบเดียวด้วย ซึ่งพอคุณนุเหลือบตามองไปดูอีกทีนึง หัวที่เห็นก็หายไปแล้ว อีกเรื่องนึงที่มันเป็นเรื่องน่าแปลกนะครับ มันเกิดขึ้นในเย็นวันถัดมา เย็นวันนั้นคุณนุเขาบอกผมว่าเขาไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า แล้วก็เอารถตัวเองเนี่ยจอดเอาไว้ที่ลานจอดรถตามปกติทุกอย่าง แต่หลังจากที่คุณนุลงมาจากรถ แล้วก็เข้าไปซื้อของด้านในห้าง จู่ๆตัวเขาก็ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากห้าง ว่าให้เจ้าของรถเลขทะเบียนนี้ทะเบียนนี้กลับไปที่รถโดยด่วน ซึ่งพอคุณนุเขาฟังแล้วเขาก็เอ้ย รถเรานี่หว่า ตัวเขาก็เลยทิ้งของทุกอย่าง แล้วก็รีบมุ่งตรงไปที่รถทันที จังหวะที่เดินไปถึงรถตัวเอง คุณนุก็เห็นรปภสามคนกำลังยืนล้อมรถคุณนุอยู่ และแต่ละคนเนี่ยก็ทำหน้างงไปหมดเลย ก่อนที่คุณนุจะเดินตรงเข้าไป แล้วก็แสดงตัวว่าผมเป็นเจ้าของรถ พอพูดจบ พี่รปภคนหนึ่งเขาก็ถามขึ้นมา ว่าผู้บาดเจ็บออกไปแล้วเหรอครับ คุณนุเองที่ได้ฟังแบบนั้นเขาก็งงนะครับแล้วก็ขอให้พี่รปภเล่าให้ฟังหน่อยว่าผู้บาดเจ็บคนไหนเพราะว่าผมมาคนเดียว พี่รปภคนหนึ่งเขาบอกว่าตอนที่เขาเดินตรวจอยู่ตามปกติ ตอนเดินผ่านรถคุณนุเนี่ยเขาเห็นว่าในรถมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ในรถแล้วก็เอามือทั้งสองข้างกุมหัวอยู่ไอ้มือที่กุมเนี่ยมันมีโลหิตสีแดงไหลลงมาอาบหน้าเลยสภาพเหมือนกับเธอกำลังบาดเจ็บหนัก ทันทีที่พี่รปภคนนั้นเห็นเขาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปเคาะกระจกพยายามเคาะถามว่าเป็นอะไรไหมให้ช่วยเหลืออะไรหรือเปล่านอกจากนั้นพี่เขายังพยายามเปิดประตูรถด้วย ซึ่งทันทีที่พี่รปภเขาเดินตรงเข้าไปถึงรถใช่ไหมครับนอกจากผู้หญิงคนนั้นที่นั่งอยู่ที่เบาะหน้าเนี่ยเขายังเห็นที่เบาะหลังมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่เหมือนกันแล้วก็เหมือนกำลังบาดเจ็บอยู่อีกคน แถมพี่เขายังบอกอีกนะครับว่าจากสภาพที่เห็นเนี่ยคนเป็นเด็กที่นั่งอยู่ที่เบาะหลังน่าจะบาดเจ็บหนักกว่าอีก โดยที่หลังจากนั้นไม่ว่าพี่รปภเขาจะเคาะจะเรียกยังไงคนในรถก็ไม่ยอมเปิดประตูจนกระทั่งพี่เขาต้องวอเรียกพี่รปภอีกคนนึงเนี่ยให้ช่วยมาดูแล้วก็ประสานงานกับห้างให้หน่อยให้เรียกเจ้าของรถมาหน่อยจะได้เปิดประตูได้ และหลังจากนั้นเพียงแค่พี่รปภที่หน้ารถเขาละสายตาไปแป๊บเดียวพอพี่เขาหันกลับมาอีกทีปรากฏว่าทั้งผู้หญิงทั้งเด็กในรถก็หายไปแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้ไม่มีร่องรอยการเปิดประตูรถด้วยพี่เขาก็เลยงงเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งทันทีที่คุณนุได้ฟังเรื่องจากพี่รปภเขาคุณนุเองก็ยืนยันไปอีกครั้งหนึ่งนะว่าไม่มีหรอกผมมาคนเดียว แต่พี่รปภคนนั้นก็ยืนยันเหมือนกันว่าเมื่อกี้ผมเห็นจริงๆและผมก็ไม่ได้ตาฝาดด้วย ท้ายที่สุดทั้งคุณนุและพี่รปภก็เลยย้อนไปดูกล้องวงจรปิดพร้อมกันโดยที่ในกล้องวงจรปิดมันก็บอกชัดนะครับคุณผู้ฟังว่าพี่รปภคนนั้นเขาเดินมาหยุดยืนอยู่ที่หน้ารถจริงๆและพี่เขาก็พยายามเคาะกระจกพยายามเปิดประตูรถจริงๆเหมือนกับว่าพี่เขาเห็นอะไรสักอย่างในรถ แต่จากมุมที่กล้องวงจรปิดส่องเข้าไปในรถที่หน้ารถมันกลับไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลยเป็นเบาะรถเปล่าๆเบาะรถว่างๆ ไม่มีทั้งผู้หญิงไม่มีทั้งเด็กผู้หญิงด้วย ซึ่งในเมื่อภาพทุกอย่างในกล้องมันชัดเจนแบบนั้นครับพี่รปภก็ยอมรับแล้วก็หน้าถอดสีไปเลย พี่เขาขอโทษขอโพยใหญ่ โดยที่คุณนุเองก็ไม่ได้ให้เหตุผลหรือว่าเล่าอะไรให้พี่เขาฟังนะครับแต่ถึงจะไม่เล่าคุณนุก็รู้อยู่แก่ใจว่าไอ้สิ่งที่พี่รปภเจอในรถของเขานั้นมันต้องเป็นวิญญาณแม่และเด็กที่อยู่บนสะพานลอยสะพานนั้นแน่นอน หลังจากนั้นคุณกรณ์เองเขาก็ไม่ได้มาทำงานวันหนึ่งนะครับซึ่งตอนที่เขากลับมาอีกวันหนึ่งเขาก็เดินมุ่งตรงมาที่โต๊ะทำงานคุณนุแล้วก็ถามคุณนุว่ามึงเจออะไรเปล่าวะ คุณนุเองก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดที่เขาเจอก่อนหน้านี้ให้คุณกรณ์ฟังทั้งเรื่องเสียงบนหลังคารถทั้งเรื่องหัวคนที่โผล่ออกมาจากกระจกหน้ารถ ซึ่งพอคุณกรณ์เขาฟังแล้วเขาก็เงียบไปพักหนึ่งก่อนที่เขาจะเริ่มเล่าเรื่องของตัวเองให้คุณนุฟังเหมือนกัน คุณกรณ์เขาบอกว่าเมื่อคืนที่บ้านของเขาเขาได้ยินเสียงผู้หญิงเล่นกับเด็ก มันเป็นเสียงคุยไปหัวเราะไปดังลั่นบ้านเลยเหมือนกับเป็นเสียงแม่กำลังเล่นกับลูกอะไรทำนองนั้น ซึ่งไอ้เสียงนี่มันก็แปลกนะเพราะว่าพอคุณกรณ์อยู่บ้านชั้นหนึ่งเสียงมันจะดังมาจากบ้านชั้นสองพอเขาเดินขึ้นบันไดไปดูที่บ้านชั้นสองเสียงมันจะดังมาจากบ้านชั้นหนึ่งดังสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้แบบหาสาเหตุไม่เจอทั้งๆที่ในบ้านหลังนั้นก็มีคุณกรณ์อยู่เพียงแค่คนเดียว และที่แปลกอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ คือคุณกรณ์เขาบอกว่าในตอนเช้าก็คือเช้านี้เนี่ยแหละที่เขากำลังยืนคุยกับคุณนุอยู่ตอนที่เขาเปิดประตูบ้านออกมาเขาดันเห็นว่าที่หน้ารั้วบ้านมันดันมีกล่องนมเจาะแล้วกล่องหนึ่งกับถาดผลไม้เล็กๆถาดหนึ่งเหมือนกับเป็นเครื่องเซ่นที่อยู่บนสะพานลอยแห่งนั้นเลยไม่มีผิด ซึ่งคุณกรณ์เองเขาก็ไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนเอามาวางที่หน้าประตูบ้านเขาและเอามาวางทำไมจะดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังก็ไม่ได้เพราะว่าที่บ้านคุณกรณ์ไม่มีกล้องวงจรปิด ซึ่งหลังจากที่คุณกรณ์เล่าเรื่องทุกอย่างให้คุณนุฟังทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจหาพระมาคล้องคอแล้วก็นัดกันไปทำบุญให้กับดวงวิญญาณของสองแม่ลูกที่สะพานลอยแห่งนั้น คุณนุเขาบอกผมนะครับว่าเขาหวังว่าไอ้บุญที่เขาทำเนี่ยน่าจะช่วยให้ทั้งสองคนหายโกรธเขากับคุณกรณ์เขาอยากจะได้ชีวิตปกติของเขากลับคืนมา ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับแต่มันเป็นอยู่ได้แค่ประมาณอาทิตย์เดียวเท่านั้นเพราะว่าหลังจากนั้นสัปดาห์หนึ่งคุณนุก็ได้รับข่าวร้ายว่าคุณกรณ์เข้าโรงพยาบาลซึ่งในตอนที่คุณนุได้ยินตัวเขาเองก็ไม่อยากจะเชื่อเลย เขาบอกว่าเท่าที่เขารู้นะคุณกรณ์ประสบอุบัติเหตุหนัก และสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้มันก็ทำให้คุณนุงงมาก เพราะว่าในตอนที่คุณนุไปเยี่ยมคุณกรณ์ที่โรงพยาบาลพอไปถึงโรงพยาบาลคุณนุก็ถามแม่คุณกรณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่แม่เขาจะเล่าให้ฟังว่าคุณกรณ์กระโดดลงมาจากห้องนอนชั้นสองกระโดดลงมาที่โรงจอดรถหน้าบ้านหลังจากนั้นเขาก็หมดสติยาวเลย ซึ่งแม่เองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคุณกรณ์เขาทำแบบนั้นเพราะว่าตั้งแต่คุณกรณ์เขากระโดดลงมาเขาก็หมดสติยาวจนกระทั่งคุณนุมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลเนี่ยแหละ หลังจากที่คุณกรณ์ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเขาก็มาพักฟื้นที่บ้านนะครับซึ่งคุณนุเองก็ตัดสินใจไปเยี่ยมเพื่อนที่บ้านตามปกติแล้วก็ไปบ่อยครั้งด้วย จนกระทั่งวันหนึ่งมันเป็นวันที่คุณนุไปเยี่ยมคุณกรณ์ที่บ้านตามปกติเนี่ยแหละ ทันทีที่ขับรถถึงหน้าบ้านคุณนุก็สังเกตเห็นว่าที่หน้าบ้านคุณกรณ์มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากบ้านดูจากสายตานะน่าจะเป็นแม่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าแต่งตัวชุดขาวแล้วก็มอมแมมไปหมดเลยเหมือนกับว่าเพิ่งทำความสะอาดเสร็จอะไรทำนองนั้นครับ แต่แล้วหลังจากที่คุณนุเปิดประตูบ้านเดินเข้าไปคุณนุดันเห็นว่าที่ครัวก็มีแม่บ้านอีกคนนึงแต่ว่าแม่บ้านคนนี้ดูแต่งตัวเป็นแม่บ้านมากกว่าเพราะว่ามีผ้ากันเปื้อนมีอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะจนกระทั่งเขาเดินขึ้นไปเยี่ยมคุณกรณ์บนห้องนอนแล้วก็ถามคุณกรณ์ไปว่าบ้านมึงสกปรกถึงกับต้องจ้างแม่บ้านสองคนเลยเหรอเนี่ย แต่คุณกรณ์เขาก็สวนกลับมาว่าสองคนได้ยังไง เขาจ้างคนเดียวแล้วก็เป็นแม่บ้านจากบริษัทที่เขาเคยจ้างด้วยใส่ชุดชื่อบริษัทไม่เห็นหรอ ซึ่งทันทีที่คุณกรณ์เขาพูดมาแบบนั้นคุณนุเขาก็ยืนคิดนะครับว่าคนที่ครัวเนี่ยน่าจะใช่เพราะว่าเสื้อของแม่บ้านที่ด้านหลังมีชื่อยี่ห้อแต่ไอ้ผู้หญิงคนก่อนหน้าที่เขาคิดว่าเป็นแม่บ้านที่เดินออกมาจากบ้านคุณกรณ์ต่อหน้าต่อตาเขาตอนที่เขามาถึงเนี่ยสิ ผู้หญิงคนนี้ทำไมมันคุ้นๆจังเหมือนกับว่าเคยเห็นที่ไหนสักที่แต่ว่าคุณนุเองจำไม่ได้ แต่ยังไม่ทันที่คุณนุเขาจะพูดอะไรต่อคุณกรณ์เขาก็พูดขึ้นมาว่าผู้หญิงที่เห็นที่หน้าบ้านเนี่ยเขาใส่ชุดขาวแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็แต่งตัวสกปรกหน่อยคุณนุเองที่ได้ยินรายละเอียดแบบนั้นจากคุณกรณ์เขาก็พยักหน้ารับไปก่อนที่คุณกรณ์เขาจะพูดขึ้นมาอีกคำหนึ่งว่านั่นแหละผู้หญิงคนที่กระโดดสะพานลอยลงมา เขาตามกูกลับมาบ้านตั้งแต่วันแรกแล้ว คุณกรณ์เขาเริ่มเล่าให้ฟังนะครับเขาบอกว่าเขาฝันเขาฝันว่าตัวเองไปยืนอยู่บนสะพานลอยสะพานนั้นที่เขาไปเตะเครื่องเส้นกระจุยกระจายในวันเมานั่นแหละ ไม่นานนักผู้หญิงคนนั้นเธอก็เดินเข้ามาหาคุณกรณ์ช้าๆก่อนจะเอื้อมมือมาจับแขนคุณกรณ์ไว้แล้วก็ลากคุณกรณ์ไปยืนที่ขอบสะพานในตอนนั้นคุณกรณ์เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาแข็งทื่อทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกับว่าขยับตัวไม่ได้เลยครับก่อนที่ผู้หญิงในฝันเขาจะบอกว่าโดดลงไปดิไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก แป๊บเดียวก็ตายแล้ว คุณกรณ์เขาบอกว่าคำพูดนี้ของเธอเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคำพูดเชิงแนะนำนะแต่ว่าในฝันมันเป็นคำพูดเหมือนเป็นคำสั่งมากกว่าซึ่งคุณกรณ์ในฝันก็พยายามทำตัวแข็งเข้าไว้แล้วก็พยายามจะถอยหลังกลับมา ก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นผู้หญิงในฝันเขาจะใช้เท้าของเขาถีบคุณกรณ์ตกลงมาจากสะพาน ไอตอนที่ตกลงมาก็ยังไม่ทันจะรู้สึกเจ็บอะไรเลยครับสะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อนแล้วก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้าน ทันทีที่เขารู้สึกตัวเขาก็รู้สึกเจ็บที่ขาแล้วก็สะโพกขยับตัวไม่ได้เลยนอนน้ำตาไหลอยู่แบบนั้นเป็นสิบนาทีจนกระทั่งคนข้างบ้านเขาเปิดประตูบ้านออกมาทิ้งขยะแล้วก็เห็นคุณกรณ์นอนอยู่ตรงนั้นนั่นแหละเขาถึงเรียกรถพยาบาลมารับมันเลยเป็นเหตุผลที่คุณกรณ์เข้าโรงพยาบาลไงครับที่แม่เขาบอกว่าแม่เองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ๆคุณกรณ์กระโดดลงมาจากบ้าน และที่หลอนไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ฟังคือในตอนที่คุณกรณ์เขาตกลงมาจากบ้านและเขารู้ตัวแล้วว่าเขาโดดลงมาเนี่ยหน้าของเขามันดันเงยขึ้นไปเห็นบนบ้านบนชั้นสองตรงระเบียงห้องเห็นผู้หญิงคนนั้นกำลังยืนยิ้มอยู่แล้วก็จับมือลูกสาวตัวเองจ้องมองลงมาจากบ้านชั้นสองของบ้านคุณกรณ์เองก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นเขาจะหมดสติไป ซึ่งหลังจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ที่คุณกรณ์กับคุณนุเจอทั้งสองคนก็ไปวัดอีกนะครับทำบุญชุดใหญ่เลยแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณแม่ลูกคู่นั้น ก่อนที่หลังจากนั้นทั้งสองคนจะไม่เจอเรื่องราวอะไรแปลกๆอีกเลยไม่เจอผีไม่เจอคนเคาะกระจกไม่เจอคนเคาะประตูไม่เจอเรื่องราวอะไรที่มันนอกเหนือชีวิตประจำวันของทั้งสองคนนั่นแหละ และคุณนุเขาก็บอกผมนะหลังจากที่เขาประมวลผลทุกอย่างแล้วเขาคิดว่าวิญญาณสองแม่ลูกคนนั้นน่าจะพยายามทำให้ทั้งสองคนเขารู้ครับว่าไม่ควรเล่นอะไรแบบนี้และทั้งสองคนเขาก็ไม่ได้ต้องการให้คุณกรณ์เสียชีวิตด้วยไม่งั้นเนี่ยน่าจะหนักกว่านี้หรือไม่ก็ตุยไปแล้วเหมือนกับว่าเขาพยายามทำให้รู้แล้วก็ทำให้คุณกรณ์เข็ดนั่นแหละพยายามสื่อสารกับคุณกรณ์ว่าไม่ควรทำอะไรแบบนี้เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นการลบหลู่เขาสองเลยก็คือแค่ตัวเขาเองก็ทุกข์ทรมานอยู่แล้ววิญญาณแม่ลูกคู่นั้นเขาคงไม่อยากให้ใครมาซ้ำเติมหรอมั้งครับคลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยลำโพงใต้หมอนจากแบรนด์โตเกียวฮิวแมนนะครับคุณผู้ฟังลำโพงใต้หมอนตัวนี้ใช้เทคโนโลยีส่งเสียงผ่านแรงสั่นสะเทือนเพียงแค่คุณสอดลำโพงเอาไว้ใต้หมอนคุณจะสามารถฟัง Podcast ได้หลับสบายทั้งคืนโดยที่เสียงจากลำโพงจะไม่ไปรบกวนคนข้างๆเลยแม้แต่นิดเดียวหลับสบายไม่ปวดหูไม่ต้องใส่หูฟังตลอดคืนเรื่องราวนี้ของคุณนุครับคุณผู้ฟังจริงๆคุณนุเนี่ยไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าตัวเขาเองพยายามห้ามเพื่อนแล้วแต่ว่าไวไม่เท่าคุณกรณ์ในวันนั้นวันที่เกิดเรื่องคุณกรณ์เขาเมาครับคุณผู้ฟังไอตอนที่เขาส่างเมาแล้วเขายังมาถามคุณนุเลยนะว่าเมื่อวานเขาทำอะไรลงไปเพราะว่าคุณนุเขาพยายามบอกเพื่อนว่าเมื่อวานเนี่ยมึงเตะของเขากระจุยกระจายเลยคุณกรณ์เองก็เถียงแล้วเถียงอีกเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำจนท้ายที่สุดอีกวันนึงคุณนุเลยต้องพาคุณกรณ์ไปดูไปดูซากที่เขาเตะนั่นแหละครับคุณผู้ฟังซึ่งไอ้เรื่องราวทั้งหมดนี้มันอาจจะเป็นอย่างที่คุณนุคิดจริงๆก็ได้วิญญาณสองแม่ลูกคู่นั้นเขาอาจจะทุกข์ทรมานมากพออยู่แล้วครับเขาคงจะไม่อยากให้บาปกรรมของเขามากไปกว่านี้โดยการที่เขาฆ่าคุณกรณ์หรือว่าปลิดชีวิตคุณกรณ์ถ้าผมคิดในแง่ดีนะประมาณว่าเขาพยายามทำให้คุณกรณ์รู้แหละครับว่าตัวเขามีตัวตนจริงๆแล้วก็พยายามทำให้คุณกรณ์ได้รับบทเรียนไปแล้วมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะเพราะว่าหลังจากนั้นคุณนุบอกว่าคุณกรณ์เองก็ไม่กล้าซ่าอีกเลยเมาที่ไหนก็นอนที่นั่นไม่กลับบ้านแล้วเขากลัวว่าเดี๋ยวเรื่องราวในตอนที่เขาเมาเนี่ยพอตื่นขึ้นมาแล้วเขาจะลืมเขากลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำอะไรแผลงๆเหมือนเรื่องราวในวันนี้อีกและคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณนุตัวคุณเองคิดว่าวิญญาณสองแม่ลูกคู่นั้นเขาตั้งใจจะสั่งสอนคุณกรณ์จริงๆหรือเปล่าเขาตั้งใจจะเอาไม่ถึงตายจริงๆหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลยสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้าขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ